ครับผมสวัสดีลูกค้าทุกคนนะผมวันนี้เราจัดส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ นี่ ร้านอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผมวงแหวนลาดหลุมแก้ว เบอร์ติดต่อ 0826974935 นะครับผม นี่เราก็จัดส่งแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ให้กับลูกค้าทุกคนนะครับผมใครที่สั่งจองก็ รอรับหน้าบ้านได้เลย ตอนนี้อยู่ที่โซนภาคใต้นะครับผม โซนภาคใต้ ลูกค้าต่างจังหวัดก็รอรับได้เลยนะครับผมนี่ เรามีของเข้ามาเยอะนะครับผม ทั้งเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ แล้วก็เป็น ล้อมือสองเราก็มีนะครับผมล้อมือสอง นี่แบบนี้เราก็เอ้ยล้มล้ม นี่นะครับ
ลงไปเลย ลงไปเลยลงไปลงไป
นี่นะครับ ยาง AT เราก็มีนะครับผมนี่ มีทั้งยาง AT แล้วก็ ยางลายซิ่งนะฮะ ร้านอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับผม นี่ครับ ต่างจังหวัดแล้วก็จัดส่งได้นะครับผม โอเคครับผม